สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตบอนสีน้องใหม่ของสวนเราค่ะ บอนสีที่เราจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมในวันนี้นะคะ ก็จะมี นายทองเหม็น ขุนไกร ชินบัญชร มหายมยักษ์ อินทรชิต และดาวเคียงดินค่ะ บอนสีทั้ง 5 ต้นนี้ก็เป็นบอนสีน้องใหม่ของสวนเราค่ะ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
Come true.
ต้นที่1นะคะ คือนายทองเหม็นค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปตอนโตเต็มใบให้ดูนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นเล็กอยู่ก็เริ่มกัดสีชัดเจนแล้วนะคะ นายทองเหม็นเนี่ยก็จะมีพื้นใบสีแดงอมชมพูค่ะ กระดูกและเส้นสีขาวอมเขียวค่ะ มีเม็ดขาวใหญ่นะคะ พร่ากระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ แล้วก็ขอบรอบใบนะคะ สีเขียวค่ะ มีหว่างหูสีเขียว รูปใบยกนะคะ หูชิดค่ะ แล้วก็มีก้านสีเขียวอ่อนค่ะ มีเส้นบางๆสีน้ำตาลอ่อนนะคะ คนที่ตั้งชื่อให้ก็คือนายบุญมีเพชรดีค่ะ ตั้งชื่อนี้ให้เมื่อปีพุทธศักราช 2516 ค่ะ บอนสีน้องใหม่ต้นที่2นะคะ ก็คือขุนไกรค่ะ ขุนไกรเนี่ยจะมีพื้นใบสีโศกนะคะ สีโศกก็คือสีเขียวอ่อนๆค่ะ กระดูกและเส้นสีขาวค่ะ วิ่งพร่าข้างกระดูกสีชมพูแก่นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงกระดูกเนี่ยที่มันเป็นสีขาวอะแล้วก็ข้างรอบๆเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีเม็ดขาวกระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ มีป้ายสีเขียวทับค่ะ มีก้านสีเขียวอ่อนนะคะ ผู้ที่ตั้งชื่อให้นี้นะคะ ก็คือจางวางหลุย ณ วังบางขุนพรหมค่ะ ท่านนี้เนี่ยก็เป็นผู้ที่ริเริ่มรวมกลุ่มผู้เลี้ยงบอนสีมาตั้งแต่อดีตเลยนะคะ ต้นที่3นะคะ ชื่อชินบัญชรค่ะ บอนสีชินบัญชรนะคะ ก็จะมีก้านสีดำค่ะ พื้นใบนะคะเมื่อกัดสีแล้วเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะกัดสี แล้วก็มีกระดูกและเส้นสีดำค่ะ ใต้ใบนะคะ ก็จะนูนๆออกมาค่ะ อันนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่นะคะ แต่จะขึ้นรูปตอนที่ใบเขาโตเต็มที่และกัดสีเต็มที่ให้ดูค่ะ ส่วนชื่อชินบัญชรนะคะ ก็คือ เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยได้ยินนะคะ คาถาชินบัญชรนะคะ ก็เป็นบทสวดมนต์นะคะ บอนสีน้องใหม่ต้นที่4นะคะ ก็คือมหายมยักษ์ค่ะ ต้นนี้นะคะก็เป็นพื้นใบสีเขียวค่ะ แล้วก็มีเม็ดนะคะ สีขาว กัดสีแดง กระดูกใบสีแดงเข้มค่ะ หูใบเปิดกว้างนะคะ สะโพกกว้าง ปลายใบนะคะ แหลมค่ะ ก้านดำค่ะ มีสะพานจากสะดือถึงโถึงโคนใบเลยค่ะ แล้วก็เป็นบอนใบยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปตอนที่น้องเขากัดสีเต็มที่ให้ดูค่ะ มหายมยักษ์ก็เป็นบอนที่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ บอนสีน้องใหม่ต้นที่ 5 นะคะ ก็คืออินทรชิตค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นต้นที่ยังไม่โตนะ ยังโตไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็ใบก็ยังไม่กัดสีเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าต้นที่โตเต็มที่แล้วก็ใบที่กัดสีแล้วเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีพื้นใบนะคะ สีเขียวเข้มเลยค่ะ สะโพกกว้างนะคะ หูใบแคบ สะดือลึก กระดูกและเส้นนะคะ สีเขียวเข้มค่ะ มีเม็ดสีขาวอมชมพูนะคะ ก็จะกระจายอยู่นะคะ แต่ว่าจะสีชมพูจะน้อยนิดนึง แล้วก็ก้านเนี่ยสีเขียวเข้มจนเกือบดำเลยค่ะ บอนสีน้องใหม่ ต้นสุดท้ายนะคะ หรือต้นที่ 6 เนี่ย ชื่อว่าดาวเคียงดินค่ะ ดูจากรูปนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีจุดสีขาวหรือว่าชมพูอ่อนนะคะ กระจายอยู่เหมือนประกายดาวนะคะ อยู่ทั่วใบเลยค่ะ แล้วใบก็เป็นสีกำมะหยี่นะคะ สีแดงค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ขอบใบก็จะเป็นสีเลือดหมูนะคะ เข้มๆเลย กระดูกนะคะ ก็เป็นสีแดงเข้มออกไปทางเลือดหมูค่ะ ก้านสีดำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ บอนสีน้องใหม่ของสวนเรา เพื่อนๆมีต้นไหนกันบ้าง หรือว่ากำลังสะสมหรืออยากได้ต้นไหนอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ และฝากกดติดตามเพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Come true. My dreams come true.